วันนี้เราเรียนเรื่องของระบบหัวฉีดนะครับเซ็นเซอร์การอ่านค่าข้อมูลนะครับทีนี้เราก็จะมาวิธีการเช็คข้อมูลรหัส นะครับก็เป็นเครื่องสาธิตนะครับ ตอนนี้รหัสที่มันฟ้องมีอยู่สองรหัสแล้วกันอ้าวดูรหัสแรก นับด้วยกันหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งสอง
หนึ่งสอง รหัสอะไร
หัวฉีดครับ
หัวฉีดครับ
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดรหัสอะไร
อุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับ
อ่าแสดงว่ามันฟ้องอยู่นี้สองรหัสนะอันนี้หนึ่งนะครับแล้วก็สอง รหัสแรกเพราะนั้นที่เราใช้เราเลือกรหัสเรารู้แล้วว่าในกล่องระบบ อี ซี ยู มันจำอยู่เนี่ย กล่องด็อกเตอร์ที่เราเสียบเข้าไป นะครับเพื่อให้เราได้เรียนรู้ ตอนนี้เราเสียบเข้าไปเสียบเป็นแต่บอกว่าการวินิจฉัยของเครื่องยนต์เห็นไหม การวินิจฉัยของเครื่องยนต์นะเราก็กดเข้าไปปั๊บ นี่ K-line เส้นกดเข้าไป หลังจากนั้นรถรุ่นนี้ยี่ห้ออะไร อ้าวอันนี้อะไรเวฟอะไรครับ เวฟอะไรร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบห้า step หนึ่งถึง สามกดเข้าไป มันจะประมวลขึ้นมาแต่ถ้าไม่ถูกรุ่นมันจะประมวลไม่ได้ นะครับมันจะประมวลไม่ได้นะ อ้าวหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ นะครับนะแสดงข้อมูลพารามิเตอร์หน่วยหน้าจอจะเป็นอย่างนี้ เห็นนะ
ครับ
อ่า หลังจากนั้นตอนนี้ก็คืออยู่ที่รอบความเร็วยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง นะครับเนี่ยพวกนี้นะ ค่าของมันจะออกมาประมาณนี้แบตเตอรี่เท่านี้ นะทีนี้เป้าหมายหลักๆเราจะดูความผิดปกติเหมือนกับที่มันฟ้อง นะครับดูความผิดปกติกดเข้าไป มันฟ้องขึ้นมาสองอย่างใช่ไหมรหัสหนึ่งสองอะไร
หัวฉีดครับ
หัวฉีดรหัส เจ็ดคืออะไร
อุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับ
เอออุณหภูมิน้ำมันเครื่องมันฟ้องมันบอกอยู่แล้ว นะเพราะว่าอาจารย์ถอดปลั๊กหัวฉีดออกไง นะเพื่อให้เราได้เรียนรู้ด้วยกันนะ ถอดปลั๊กออกแล้ว นะครับเสียบปลั๊กเข้าไป ครับ ตามด้วยปลั๊กอุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับรหัสเจ็ดรหัสสิบสองใช่ไหม มันฟ้องขึ้นมาอย่างนี้แล้วเรามีตัวนี้ข้อดีของมันก็คือกล่องล็อกเตอร์เนี่ย เราก็จะทำการรีอะไรครับ
Remap
เนี่ยรีเลย
Reset Reset ครับ
รีเลย
reset
เออ reset หน่อย นะครับก็มา reset เลื่อนลงมาปั๊บแล้วก็กดโอเคเห็นไหม
ครับ
ปั๊บเข้าไปหลังจากนั้นเราก็ ใช่หรือไม่ใช่กดเข้าไป
ใช่
เนี่ยเราจะ reset แล้วตัวนี้จะหายไหมดูดิ หายหรือยัง
หายแล้วครับ
เอ้กล่องตัวนี้มันสุดยอดจริงๆเห็นไหมมันลบแล้วนะมัน reset แล้วนะ นะครับมันจะคืนค่าเข้าไป นะ อันนั้นเรา reset เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปดูอีกรอบนี้ back กลับ ดูความผิดปกติ โอเค กดเข้าไป เปิดเข้าไปปั๊บเป็นยังไง
ไม่มีครับ
โล่งยัง
โล่งเลยครับ
อ่าโล่งแล้ว ทีนี้เราก็ออกไปดูหน่วยพารามิเตอร์ดูนะครับ กดเข้าไปเนี่ยทีนี้จะทำการเช็ค map ที่บอกว่าอาการ map มันเสียเป็นไร เราบิดคันเร่งนะอาจารย์บิดแล้วนะปื๊ดเห็นตัวเลขวิ่งไหม
เห็นครับ
อ่าตอนนี้หยุดอยู่ครึ่งคันเร่งบิดอีกปื๊ดสุดคันเร่งอยู่ที่เท่าไหร่ค่า
แปดสิบเอ็ดครับ
แปดสิบเอ็ดครับ
อ่าถ้าเราบิดสุดแล้วเลขมันไม่ตกแสดงว่าดีไหมนะ
ดีครับ
ดีครับ
แต่ถ้าบิดสุดแล้วเนี่ยเลขมันหล่นลงมาล่างแสดงว่า
ไม่ดีครับ
ไม่ดีครับ
อ่า map sensor เราเสีย นี่อาการยอดฮิตเลยนะครับ ข้อดีของมันถ้าเรามีตัวนี้มันจะช่วยให้เราหากินได้เร็ว ความน่าเชื่อถือของช่างร้านนั้นก็จะดีขึ้น โอ้ใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้อย่างเงี้ยโอเคนะ เราต้องฝึกใช้ตัวนี้ให้เป็นนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ทุกวันนี้เขาทำแบบต่อตลอดชีวิตแล้วตลอดตลอดอายุการใช้งาน แต่ทุกปีเออแต่รุ่น